เขาไม่อยู่ไม่กล้าเอาเขานอกเนาะ เขาก็ไม่อยู่
เอาที่เลยครับนี่
อมอนซิ่วมาด้วย เอาน้ำใส่ไหม
ไม่จะตายหาอยู่แล้ว
มันไม่ได้ไม่ต้อง
อันนี้คือลุงแหวงนะครับที่เคยได้บ้านเตอร์ไทยนะฮะอยู่ข้างบ้านกันกับลุงโกะนะครับเข้ามาช่วย
กี่ กี่กี่กี่ลูกนะ
ในการเท คานนะครับ อ่า
เดี๋ยวไป เมื่อกี้ใส่เมื่อกี้ลูกเนี่ย
เดียว
ฮะลูกเดียว อ่ากี่มุ้งกี่ ทายทายทาย โอ้ยแปด
เมื่อวานนี้ก็มาช่วยนะฮะในการขุดดิน
อ๋อเจ็ดเต็มเต็ม
เมื่อวานนี้
เต็มพอ
วันนี้ก็จะมาช่วยเทคานนะฮะช่วงบ่าย
เต็ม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  แต่แต่คือไม่เต็ม
อ๋อ ได้ได้ เอาเอาเอาเจ็ดคูณคูณเลย
สำหรับท่านใดนะครับที่ จะแวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจนะครับ แล้วก็มามอบ น้ำดื่มอาหารนะครับ แล้วก็หรือว่าเป็นในเรื่องของทุนทรัพย์ในเรื่องของการ ก่อสร้าง นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับที่หมู่สองบ้านหนองผักบุ้งครับ
ข้างเสาด้วย
อ่า ได้ได้ได้ ที่ไหนเลยเนาะ ใส่เลยเห็นไหมได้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  ระวังเอวยอกระวังเอวยอก
แปดขนมแล้ว
นอนนู่นน่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดเอว
โอ้ ปวดเอว
เอาเท่าไหร่นะ
แปดอ่ะ ยี่หกไปแล้ว
โอ้โห
ดูนี่มันบอกแปดอ่ะ
ครับผมโอ้ยมันใช่เจ็ดหรือนี่ ทุ่นคูณอย่างนี้
ทำไม
คูณอย่างนี้อ่ะ เอาแกนั้น สายโค้ง
เที่ยวเครื่อง ลูกเนื้อพอละ